สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนในระดับของเกรด 6 นะครับ หรือประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ จากเรื่องเดิมนะครับที่เราคุยกันว่าเรื่องของเสียงและสัญลักษณ์สื่อความหมายของเสียง เรื่องเก่าเราคุยในเรื่องของ ใช้อักษรย่อพยัญชนะภาษาอังกฤษเนี่ยแทนความหมายต่อเสียงนะครับ C D E F G A B C D E F G A B โดเรมีฟาซอลลาทีอีกทีนะครับ C D E F G A B โดเรมีฟาซอลลาที อักษรเหล่านี้แทนความหมายต่อเสียง จากนั้นเราก็มาบันทึกอยู่ในบรรทัด 5 เส้น ซึ่ง แบ่งออกเป็นเส้นและช่องนับจากด้านล่างนะครับ 1 2 3 4 5 และช่อง 4 ช่อง มีซอนทีเลฟา มีซอนทีเลฟา และฟาลาโดมี ฟาลาโดมี จะเห็นได้ว่า ยังไงก็ตามพยายามที่จะบันทึกจากส่วนที่เป็นเสียงออกมาเป็นวิชวล คือสิ่งที่มองเห็นได้ จัดอยู่ในรูปของบรรทัด 5 เส้น และการสื่อความหมาย ออกเป็นลักษณะโน้ต ใช้คำว่าสเกล คือบันไดเสียง ไล่จากเสียงต่ำขึ้นหาเสียงสูง สูงลงสู่ต่ำได้ แทนความหมายต่อเสียงได้ เราจะลองทบทวนกันดูซิว่านักเรียนพอจะนึกออกไหม นะครับ แบบนี้เราลองเล่นๆกันนะครับ นี่คือตัว C ลองต่อนะครับ และ D ตัว E โน้ตตัว F G นะครับ ลองเล่นไปด้วยกันนะครับ ลองเล่นไปด้วยกัน ตัว A ตัว B ตัว โน้ตตัว C ครับผม ต่อไป โน้ตตัว D สูงขึ้นอีกครับ โน้ตตัว E F และโน้ตตัว สูงสุดโน้ตตัว G นั่นคือการบันทึกนะครับ เอาเสียงไปอยู่ในรูปของการบันทึกที่เราเรียกว่า บรรทัด 5 เส้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการบันทึก ความหมายต่อเสียงนะครับ หรือการจดจำต่อเสียงในรูปของการเคลื่อนไหวด้วย เราเรียกว่า hand sign นะครับ เราเรียกว่า hand sign hand sign ถูกคิดค้นโดยบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความหมายในทางด้านดนตรีมาก เป็นผู้พัฒนาระบบทางด้านดนตรี education ชื่อว่าโคไดลี่ โคไดลี่เนี่ยเป็นอาจารย์ทางฮังการีนะครับ สอนทางด้านดนตรี แล้วก็คิดค้นวิธีการที่จะสื่อสารต่อเด็ก ยิ่งจำนวนเยอะๆเนี่ย ถ้าเราต้องตะโกนมาเนี่ย มัน ตัวผู้สอนเองเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดหลายชั่วโมงในการสอนเนี่ย แทบ หมดแรงเลยครับ จึงมีการคิดค้นในเรื่องของการสื่อความหมายต่อเสียงขึ้นมา และก็ให้นักเรียนนั้นเรียนรู้ในการจดจำ พูดในเรื่องของการใช้มือใช้ร่างกายใช้บอดี้ การสื่อความหมายต่อการใช้มือเนี่ยมีหลายความหมายมากเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างในจริงๆ ในภาวะปกติในสังคมเราเองเนี่ยเราใช้มือกันอยู่แล้วนะครับ เช่นชี้คือการออกคำสั่ง หยิบนั่น วางที่นั่นที่นี่ นิ้วก้อย หมายถึงดีกัน ถ้านิ้วโป้งชี้ไปด้านหน้า หมายถึงโกรธกัน เราใช้กันอยู่แล้ว หรือปัจจุบันนี้เราใช้ กดไลค์ เวลาจะแบบยอดเยี่ยมกับใครเราก็จะ กดไลค์ที่เราเรียกว่ากดไลค์ได้แล้วครับ มีความหมายแบบนี้ คือยอดเยี่ยม หรือการสื่อความหมายทางภาษามือที่เราใช้ Love รัก รัก Love เห็นไหมครับ เราใช้อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร และเช่นกันในทางด้านดนตรีเองก็มีการใช้สัญลักษณ์มือเพื่อจะสื่อความหมายต่อเสียงนะครับ กำมือ นี่คือเสียงโด เฉียงขึ้น เลหรือดี มี ฟา ซอ ลา ที และ โด อีกทีนะครับ โด เล มี ฟา ซอ ลา ที และ โด นะครับ จะเห็นว่าตัวผมเองเนี่ยจะเคลื่อนที่ในการสร้างสัญลักษณ์มือจากด้านล่างที่เรียกว่าโดนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด เพื่อให้เห็นว่าเสียงมันมีการเดินทางสูงขึ้นและหรือต่ำลง อีกครั้ง C D E F G A B โด เร มี ฟา ซอล ลา ที นะครับ นี่คือเสียง โด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด ไล่ลง โด ที ลา ซอ ฟา มี เล และ โด เราลองดูครับ ผมเองครูเองจะทำท่าแล้วนักเรียนลองตอบดูนะครับ เล่นๆกันสลับท่าต่างๆ ท่าทางต่างๆนะครับ ว่านักเรียนจะตอบได้ไหม ลองดูนะครับ ลองดูครับ เป็นไงบ้างครับ สลับท่าต่างๆ นักเรียนพอตอบได้ไหมเอ่ย เวลาที่เราที่จะ เข้าใจสัญลักษณ์ในร่างกายนะครับ ใช้สัญลักษณ์ของมือในการสื่อความหมายต่อเสียง เพราะฉะนั้นจะมีในเรื่องของใช้ร่างกาย สัญลักษณ์ในเชิงสัญลักษณ์ หลากหลายมากเลยครับ ที่จะแทนความหมายต่อเสียงในการสื่อสาร นักเรียนลองจดจำลองทบทวนดูครับ ว่าสัญลักษณ์มือเมื่อสักครู่ก็คือ hand sign ที่เราจะใช้แทนความหมายต่อเสียงนะครับ แล้วอย่างไรเดี๋ยวเราพบกันอีกสักครั้งในคลิปหน้าๆที่เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบของจังหวะไปสู่เสียงนะครับ แล้วพบกันครับ